สวัสดีครับ อยู่ในช่วงเฮียตี๋จอบตอบกลับนะครับ วันนี้มาตอบคำถามนะคุณเรื่องเล่านายนายเอนะครับ ผมอยากออกรถมาขับอยู่จังหวัดตากนะครับ คิดว่าจะดีไหมนะครับสำหรับเฮียแล้วไม่แนะนำครับ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราขออภัยด้วยบางทีตอนนี้เฮียอยู่หน้าร้านเนาะ <coughs> จริงๆแล้วอ่ะถ้าอยากจะขับ Grab นะครับหรืออะไรพวกเนี้ยเฮียว่าไปหาพวกบริษัทขับรถอะนะครับไปพวกขับรถตู้ทัวร์ขับรถทัวร์ขับรถสิบล้ออะไรพวกเนี้ยเฮียว่ามันยัง <tsk> มีประสบการณ์ที่มากกว่านะครับเนาะหรือไปขับแท็กซี่อย่างเช่นถ้าคุณจะเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยลองขับแท็กซี่ก่อนนะครับเช่าแท็กซี่ขับก่อนนะครับเพราะว่ามาต่างถิ่นน่ะยังไงเรื่องเส้นทางอ่ะโอ้โหน่าจะเหนื่อยนะครับไม่ง่ายนะครับแล้วอีกอย่างออกรถมาเนี่ยสมมุติว่าคุณออกรถมาคันละหกแสนเริ่มต้นแล้วกันนะครับพวกยาริสอะไรเงี้ยสี่ประตูแล้วความแน่นอนของ Grabcar ราคาก็ไม่แน่นอนครับมาต่อเมื่อกี้เมื่อกี้ลูกค้ามานะครับตอนนี้ราคา Grabcar นะครับมันไม่ได้ดีนะครับแล้วคนขับมันก็เยอะนะครับแล้วก็เรื่องโปรโมชั่นที่จะดึงดูดให้คนขับมันก็น้อยลงแล้วก็ทำยากขึ้นนะครับเป็นมันเป็นเรื่องยากมากๆนะครับที่จะออกรถป้ายแดงแล้วมาขับแล้วมือใหม่ด้วยคือถ้าแบบขับมาก่อนหน้านี้แล้วออกรถเนี่ยเฮียก็แล้วแต่เลยเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์ในการขับมาอยู่แล้วถูกปะไม่ว่าจะเป็นหาลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันหรือนะครับจีบลูกค้าที่เคยขึ้นรถมาแล้วการจีบลูกค้าคือการแบบสมมุติลูกค้าต่างประเทศอย่างเงี้ยมาเที่ยวเมืองไทยพาเขาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่ที่เรารู้ว่ามีค่าน้ำมีค่าแนะนำนะครับเราก็จะได้ค่าแนะนำค่าน้ำอะไรพวกนี้ถูกปะจริงๆแล้วถ้าถ้าขับถ้าอยากจะขับรถหรือหาอาชีพเนี่ยแนะนำนะครับทำอาชีพอื่นแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับหาความรู้เพิ่มเติมนะครับเรียนจบอะไรมานะครับแรกๆจะเหนื่อยนะครับไม่เหมือน Grabcar ครับแรกๆสบายสมัยก่อนขับง่ายได้ incentive ดีนู่นนี่นั่นแต่ตกท้ายผ่านไป เจ็ดแปด ปีแล้วโคตรเหนื่อยครับบอกเลยนะครับแต่ถ้าเราตั้งใจทำงานนะครับเรียนรู้นะครับในความรู้ที่เรามีนะครับแล้วต่อยอดไปเรื่อยๆเนี่ยครั้งแรกๆจะเหนื่อยแต่อนาคตจะสบายนะครับโอเคนะครับมีเท่านี้หรือถ้าจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเฮียทำคลิปมาเล่าสู่กันฟังแล้วตอบกลับแบบนี้นะครับสวัสดีครับ